โชว์ของตัวเรียกเพื่อนหน่อยครับเอนนี่ไดโอมีฮักบ้านนี้เราเคยไปถ่ายแล้ว <laughs> อลังการ คุณสอนนารายลาล่าคอฟ Tomb Raider เกมแรกที่ได้เล่นแสดงว่าเล่นเพวันใช่ไหมคุณอธิชามีเกม Crysis ผมไม่เคยเล่นของเล่น Crysis เลย แล้วผมชอบเล่นเกม Crysis มาก คุณมีครบทุกแบบเลย อิจฉาเลย คุณนัทวัฒน์อ๋อเขาเก็บกันดั้มจัดอย่างเงี้ยสวย คุณนิวก็ซิล่าครับจากตังค่าขนมมีไม่เยอะแต่มีเป้าหมายสักวันหนึ่งคุณจะอลังการแน่นอน คุณเป้นอกจากเก็บกันดั้มเขาเก็บขวดด้วยว่ะอันนี้แปลกคุณมานะสนันมีเข็มขัดไรเดอร์แล้วก็ท่า pose V1 V2 พร้อมป้าย คุณธนินแก๊งอุลตร้าแมนของ Epic Toy หายากมากมีตัวหลายร้อยอยู่ในท่านี้ท่านี้ น้องแฟนต้ามาอีกแล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆ คือคุณพ่อพาดูเกียร์บันกับชาลีบัน เป็นสิ่งแรกที่ทำให้ผมเก็บเมทัลฮีโร่เพราะได้ใกล้ชิดกับคุณพ่อเสมอ
พ่อมีรสนิยม
คุณสหัสวัสดิ์ได้มาจากทางแจ๊บเลย เป็นคอปบ้าได้ตัวสวยทั้ง2ตัวเลย หลังจากนั้นเรียกมาทั้งจักรวาลเลยเพื่อน คุณกิตนะครับ มุมที่ผม happy จุนจิอิโต้และเขามี statue นี่งานแท้สวยมาก อันนี้แปลกผมไม่ค่อยเห็นคนเก็บแนวนี้คุณต้อมละนะครับ เป็นทหารโรมันถือโล่
อืม
อันนี้ขำก่อนเลย คุณตันทพงศ์เขาบอกว่ามุมโปรดของภรรยา อันนี้คุณอยู่เป็นนะเนี่ย
<laughs>
คุณสุรพลตัวนี้เลยกำลังตามหาให้ครบเอเลี่ยนน่าจะเป็นของเนกาเนี่ยผลิตเอเลี่ยนออกมาทุกแบบทุกตัวไปตามเก็บเลย คุณทักกวิทย์เขาบอกว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้นเลยเป็น Predator setting ท่าดีสวยสวยสวยตัวนั้นนะคือจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นนะ Predator ตามมาทั้งดาวเลย คุณพงศธรบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการเหล่ากันดั้มทั้งหลาย คนเรามันจะต้องมีกันดั้มสักตัวหนึ่งที่เราชอบ หลังจากนั้นน่ะมันจะตามแก๊งกันดั้มมา
เออ
น้องสแตมบอกปิ้วปิ้วมานี่สิมานี่สิอ่ะไหนเล่าสิชินอุลตร้าแมนไอตัวใหญ่นี่มันชื่องานอะไรนะ
Diaction
ไดจันทำไมถึงเป็นตัวแรกแล้วทำไมถึงต้องไปเอาตอนตี 3
คือผมมาเก็บ figure 1:12แต่อุลตร้าแมนอ่ะมันไม่ได้ไงมันต้องตัวใหญ่แล้วเราเห็นงานนี้เราก็อยากได้ซึ่งตอนนั้นประมาณตี 1เราก็นั่งพิมพ์หารับในกลุ่มแล้วก็มีคนมาเสยเราแต่เขาบอกว่านัดรับนะครับไม่ส่งเขาบอกได้ทั้งคืนเลยครับยกเว้นตอนเช้า
เออ
แล้วตอนนั้นตี 2 ก็เลยโทรบอกน้องไปช่วยกันแบกกันเดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะ
เออ
ก็แบกกันมากล่องอย่างใหญ่แบกกันไปจับกัน
เออ เออ
ผมว่าพ่อบ้านหลายคนเป็น
เออ มาดูน้องด้วย
น้องอยู่ที่ร้าน JAB Studio Toy Shop นะคะว่างมาทักทายน้องได้
ใช่ ใช่ใช่คุณจักครูบอกว่าเก็บ Warhammer ร้านให้ฟรีมาตัวหนึ่งมารู้อีกทีมาเป็นกองทัพเลยเขาเรียกว่าวางยา <laughs> อันนี้รุ่นใหญ่อาทากิโตะกาโมแมนตุ๊กตุ่นทอยเส้นใครนะครับที่เข้ามาเจออาทากิโตะกาโมแมนคุณไปกดติดตามไว้นะ เพราะว่าเขาจะมีความรู้เรื่องตุ๊กตาเก่าของเล่นเก่าเขาคือนักอนุรักษ์คนหนึ่งอ่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลย คุณต้องอันนี้ตัวเดียวเรียกเพื่อนเลยครับแฟนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นคนซื้อให้ตอนไปเดินคลองถมกลางคืนครั้งแรกเสียใจด้วยนะ
อุ้ย
แล้วเขาก็เก็บหุ่นตัวนี้ไว้เป็นหุ่นเจเดกเกอร์พี่เจลาบูบูใส่เข็มขัดชาโดมูนแสดงว่าพี่เจโดนลาบูบูไปแล้ว
<laughs>
คุณอัศวินฮิโรโนะเขาบอกว่าเริ่มจากแบกหมีเวอร์ชัน1หลังจากนั้นเต็มตู้
โอ้
คุณเบนบอกว่า Burning ปี 95 ตัวเดียวยาวๆเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาเก็บพวกซอฟต์ดองก็ซิล่างานเก่าๆ art toy อะไรอย่างเงี้ยสวยมาก โอ้โห อันนี้เห็นแล้วคิดถึงคุณชินชา เครื่องบินเก่าที่เป็นเหล็กนะ แล้วตรงกลางอ่ะมันจะเป็นเหมือนหมุนๆได้ แล้วก็มีหุ่น Marksman เป็นงานไทยแลนด์นะ อันนี้น่าจะปืนของซันวันขั้น เซตในทั้งหมดผมมีตอนเด็กเสียหายกันตามกาลเวลาวันนี้เห็นแล้วคิดถึงขอบคุณมากที่เอารูปมาให้ดูนะ โอ้โห คุณทันเบยอนเนต้ามอบทั้งใจให้เธอ มีทุกเวอร์ชันวันนี้มาแปะคุณปัดยามารู้ตัวอีกทีคือเต็มบ้านเลยเขาเก็บสเก็ตบอร์ดแขวนเต็มบ้านเลย
โอ้โห
คุณกรกิจพอได้จินเบมาปุ๊บวันพีชไหลมาเรื่อยๆเขาเรียกว่าเรียกเพื่อน
อ่า
บูบับเบิ้ลชมรมคนรักฮีโร่เขาชอบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับฮีโร่แบบลึกๆอ่ะไปติดตามเขาได้เลยนะเขาเก็บสไปเดอร์แมนครับเยอะอ่ะไปดูเลยไปดูเลย คุณจักริดเป็ดน้อยกล่องสุ่มที่เป็นตุ๊กตาหลังจากนั้นชุดแต่งก็มาเพียบเลย อันนี้น่าสนใจ คุณศิรภพอันแรกของเขาคือเป็นทหารแบกปืนไฟ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆตามมาอีกเพียบเลย ทหารเขาต้องอยู่เป็นกองทัพ คุณอภิชาติเก็บน่ารักมาก เป็นเหมือนไดโอรามาแล้วเอาอุลตร้าแมนมาวาง แล้วก็มีปุ่มเอาไว้เล่นได้ เรื่องนี้ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่คุณธีรวัตรเก็บเบิ้ลแบบอย่างละ 5 ตัว มันเป็นการ์ตูนเก่าเคยเอามาทำหนังแล้วเคียวโกะฟูคาดะเล่นเป็นตัวร้าย อ๋อนี่ยัตต้าแมน
เก็บของเก่าของดีด้วย
เออยัตต้าแมนสนุกมากนี่คุณณัฐพงษ์เริ่มจาก Spawn ตัวเดียว หลังจากนั้นเต็มตู้เขาทำ before after มาให้ด้วยนะนี่ แล้วเก็บตัวสวยด้วยนะ Spawn คาวบอยอ่ะ คุณธนพัฒน์ก็ Spawn อีกเหมือนกันงอกมาเรื่อยๆ นี่ไอ้ส่งพลังเขียวๆเนี่ยพี่อยากได้มากเลย คุณศิลพัฒน์เริ่มจากเอาแค่ของมาทำเก่าเล่นๆ หลังจากนั้นก็เก็บยาวๆเลยนี่อักกาย คุณโซระก็อดซิลล่ากันดั้มเริ่มจากตัวเดียวกับคำว่าอยากมีบ้าง
โอ้โห
คุณชยธรขอบคุณวิชาชุดผ้าของ JAB Studio ในวันนั้นทำให้กล้าซื้อชุดผ้าในวันนี้
โอ
เพราะว่าชุดผ้ามันต้องมีการดูแลรักษาไง
้ อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
คุณรัชพงศ์เป็น Street Fighter นะ งานแถมขนมสมัยก่อน เป็นของมีราคาหมดนะในตอนเนี้ย
เออแต่ไม่กี่ร้อยหรอกใช่ไหมเออ
<laughs> อันนี้ชอบคุณโตมอนบอกว่าตอนแรกมีตัวเดียวครับ ตอนนี้มาเพิ่มอีก2ตัว <laughs> ตัวนี้ดูเกเรนะ
<laughs> น่ารัก
โอ้คุณประสิทธิ์เพื่อนสาวครับ เป็นแก๊งเซเลอร์มูนสวยสวยสวย
สวยสวย
คุณโสรธรตอนแรกบอกว่าจะเก็บแค่ชินเกตเตอร์ หลังจากนั้นก็มีเกตเตอร์1เกตเตอร์2เกตเตอร์3ตามมาด้วยงานแพ็กเกจประมาณนี้อีกเพียบเลย
โอ้ยสวยนะ
โอ้อันนี้เจ๋ง คุณนราธิป God of War ครับ เป็นเกมแรกที่พ่อสอนเล่นเกมแล้วเขาก็เก็บไปเลยจริงจังเลยเต็มบ้านเลย
พ่อเท่มากเลยอ่ะ
เท่เท่เท่ครอบครัวสมัยใหม่ สอนลูกเล่นเกม สอนลูกเก็บของเล่น สอนเรื่องความคิดสร้างสรรค์น่ะ เก็บรักษาของอะไรอย่างเงี้ย คุณเรชชาถ่ายรูปพลาสติกคลิปซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ ตัวเนี้ยบันไดออกมา
อุ้ยสวยมาก
มีทีเล็กมีอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยเจ๋ง นี่ คุณธนาธรเรื่องเกิดจากหนังสือเล่มเดียวครับ แล้วหุ่นก็ผุดออกมาจากหนังสือ
โอ้โ
40 ปีหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไต
ปวดหัวเลยเจอเล่มเนี้ย
ผมจะบอกว่าหลาย ๆ คนก็ชิบหายมาจากหนังสือ จริงๆ โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย คุณธนชัย มุมเล็ก ๆ ไว้นั่งอ่านหนังสือยังมีความสุข คุณเอาตรงไหนนั่งอ่านเนี่ย
โอ้โห
ไม่เห็นคอยาวไหม ตัวเท่าคนนะ คุณธนวันตัวนี้ครับที่ทำให้กลับมาเก็บ SDBB นี่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมไปโดนมาตอนเนี้ยยังไม่เคยประกอบเลยนะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 30 กล่อง
ทีเดียวเหรอ่ะ
ทีเดียวเลย
เดี๋ยวขึ้นรูปตัวเปิดร้านให้ดูไหม
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ตัวเดียวกันกับที่เรียกเพื่อนเลย
ตัวเนี้ยเหรอ
เออ ตัวเดียวกับคุณธนวันเลย shake hand shake hand คุณโจเก็บหัวป๊อปคอร์นมีแมวหนึ่งตัว
เฮ้ย ดูหน้าแมวดิ
คุณสรวิทย์ตอนเด็กๆขาดโตมาสัญญาจะเก็บให้ครบทุกซีรีส์นี่ คุณเซนไต คุณกอฟฟี่จากตัวเล็กเรียกตัวใหญ่เป็นการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่น ผมมาจำชื่อเรื่องไม่ได้นะ แต่ผมคุ้นๆเลยแหละใช่ไหมเราคุ้นๆกันอยู่นะ
คุ้นมาก อุ้ยพี่เก็บสายลึกเหมือนกันนะเนี่ย
คุณรณกรเก็บทีละนิดละหน่อยครับ ตามกำลังกาลูแล้วก็แก๊งโตเกียวมันจิไคอ้าวนี่ผมเจอคอเดียวกับผมแล้ว คุณบอมเบย์กลางปีกเรียกเพื่อนครบทุกกล่องนะครับเจ๋งเจ๋งเจ๋งผมจะตามคุณไปนะโอ้อะไรวะเนี่ย คุณวิสิตอ่ะดูการรายงานตัวของเขา Transformer G1 G1 The Movie Animation อะไรกันครับเนี่ย คุณนราวิทย์จาก1ถึง20 เพราะไอตัวซ้ายตัวเดียวเลยสไตล์สไตล์คุณณัฐพลก้าวแรกคือนี่กันดั้มเดดไซหลังจากนั้นก็ตามมาอีกเพียบเลย น้องติวเตอร์ของเรานะครับ สายมินิพาครับ น้องนัทนัทเก็บขบวนการ 5 สีโกออนเจอร์ ตอนแรกเอามาแค่ตัวเดียวหลังๆเรียกเพื่อนอีกเต็มเลย โกออนเจอร์นี่ก็ขึ้นชื่อนะที่มีหุ่นเยอะๆนะ รวมกันแล้วโคตรลกเลย แต่ก็สวยไปอีกแบบ เฮ้ย อันนี้มาสายแปลกคุณบีสเก็บแครชเชอร์เป็นคาเมเลเดอร์ในคาเมเลเดอร์ไดรฟ์เก็บแต่ไรเดอร์ตัวนี้เลยครบ
ใจเด็ดเดี่ยวมาก
คุณอลงกรบอกว่าแอบช่วยขายของนะครับ แต่เก็บทรานส์ฟอร์เมอร์จับพรีเมียมเกต อยากรู้ไอ้จับพรีเมียมเกตหนึ่งกระป๋องเช็คได้ครบทุกตัวไหม
เออ
น่าจะเยอะอยู่นะโอ้ลายกันดั้มมาเยอะนะ คุณณัฐวัฒน์เขาบอกว่า ตอนแรกว่าจะเก็บแค่พระเอกแต่เพื่อนๆมาครบเลยโอ้ยคนนี้เจ๋งอ่ะ คุณทัชพลเรียกพวกให้ทีครับโกดบัตเตอร์นะฮะโอ้มีตึกโกดบัตเตอร์ด้วยนะสำนักงานอ่ะ
อืม
อันนี้เก็บมินิพาตระกูลเบรฟนะฮะกาโอไกกาตอนแรกจะเก็บแค่ตัวเอกครับ ไปไปมาๆเพื่อนเรียกเต็มเลย แก๊งกาโอไกกาเพื่อนมันเยอะ โอ้โห คุณศักดิ์นรินทร์เก็บแต่คาบุโตะก็คือคาบุโตะเรียกเพื่อนนั่นแหละ
ใจแน่วแน่
คุณแบงค์จุดเริ่มต้นจากจูเลนเจอร์ หลังจากนั้นมาก็เต็มชั้นเลย เป็นโทโดขบวนการต่างๆเพียบคุณเวนิสจุดเริ่มต้นของจุดจบจุดจุดจุดเงิน เก็บก็ซิล่าเบอร์นิ่งก็ซิล่าสเปซเดสโทยา
หนูชอบ status เขาอะ
คุณพิยทัศน์จำไม่ได้ว่าตัวไหนตัวแรกแต่มาจบที่น้องคนนี้น้องราตรี
อุ้ยน่ากลัว
เขาเก็บผีเต็มเลย ผีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเก็บผีไทยไดโอราม่าผีไทยก็ไปพ้นศาลพระภูมิ นี่คุณสหชาติเขาบอกจุดเริ่มต้นถุงพลาสติกครับ
ฮะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อ
คุณมีชัยตั้งใจจะเก็บแค่กาโร่กับไทกะไปไปมาๆครบทั้งดาวอุลตร้าเลย
<chuckles>
คุณณัฐพงศ์เก็บมาเวลครับเรียกมาเป็นแก๊งแก๊งงานปั้นด้วยนะพวก XM ไซโชอะไรอย่างเงี้ยคุณคิสกิบอกว่ามีนิดหน่อยนะครับเป็นเข็มขัดไม่นิดนะคุณ
โอ้โห
เป็นวอลเปเปอร์เลยคุณเนโรบลายเรียกเยอะจนจำไม่ได้แล้วเก็บพวกไคจูก็อดซิลล่าอะไรอย่างเงี้ยเต็มห้องเลยโอ้อะไรวะเนี่ยคุณซากินะครับดูตั้งแต่เด็กๆหยุดไปนานกลับมาดูอีกทีเมื่อ7ปีก่อนก็เลยเก็บพวก
<laughs>
roleplay แล้วก็เข็มขัดแล้วก็ hang ติดกำแพงไว้อย่างงี้
โอ้โหเยอะมาก
อันนี้มาสายแปลกนะที่ไม่ใช่ของเล่นนะคุณกัชนนเก็บแผ่นเพลงครับเป็นเพลงนี่เพลงอนิเมะ
โอ้ย
คุณปรเมศมีแต่ชั้นหนังสือแบบนี้ได้ไหมได้มันคือจุดเริ่มต้นแห่งการสะสมเก็บเป็นระเบียบนะ
แล้วเป็นระเบียบใช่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 
พูดพร้อมกันเลยเป็นระเบียบนะอันนี้สายผมเลยคุณนโมชุดผ้ามดแดงเรียวแอคชั่นฮีโร่ตอนแรกว่าจะเก็บแค่คู่แบ็กกับชาโดว์มูนตอนนี้ก็ตามภาพครับ
<laughs>
ครบเลยโชวะโอ้ยอะไรวะเนี่ยคุณวรดิตจุดเริ่มต้นก็คือพวก DC Marvel ทำวัน 1:2 1:2 1:3 เนี่ย
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เต็มเลยคุณพันลบรักษาอย่างดีจนถึงปัจจุบันและยังสามารถเล่นได้อยู่ผมก็เคยมีนะเกมเตอร์ติสดีไซน์สมัยนั้นเลยโอ้นี่คุณอดิศักดิ์เก็บซิมสัน
โอ้เยอะมาก <laughs>
โอ้โห คุณสุวิชาเก็บแต่หุ่นโชวะแต่เขาโชว์สวยด้วยนะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวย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 
คุณเอกจุดเริ่มต้นคุณเอกคือกันดั้มกล่องแรกเลยที่ต้องประกอบด้วยกาวคุณกรกิจเด็กๆไม่รักษาของเหลือแต่ซากในมือเลยแก้ตัวซื้อความทรงจำกลับมาใหม่ก็อดซิกมาตัวแรกยังอยู่นะ
โอ้โหย
แล้วก็ซื้อเบิ้ลมาหลายกล่องแล้วนะเนี่ยคุณกุ้งเก็บไดโนเสาร์นะเขาบอกว่าเริ่มจากตัวละ20 บาทจนทุกวันนี้ไดโนเสาร์เต็มบ้านเลย
อุ้ยมีแมวด้วย
แล้วก็มีไดโนแมวด้วย <laughs> คุณมิกเริ่มเก็บจาก1คันตอนนี้กลายเป็น100กว่าคันเลยแป๊บเดียวเองแล้วเขาถ่ายรูปสวยนะเหมือนรถจริงๆเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยสวยสวย
เขาชื่อว่าลุยกาดไส้แตกเขาบอกว่ามีแต่ของเก่าเทพสมิงไลกาเรียกพวกนี่มันเป็นการ์ตูนต่อยอดมาจากคีริคุแมนด้วยนะทรงเหมือนมวยปั้มและมีนักมวยปั้มชื่อนี้จริงๆด้วยเขาก็เลยยึดภาพการ์ตูนไลกาเป็นเขาไปเลยคุณลลิตเขาเริ่มจากเนก้างานกอล์ฟแต่สุดท้าย22 ปีเขาเก็บแพ้ทุกตัวพีเดเตอร์ทุกลายของเนก้าทั้งหมดตอนนี้มีเกือบ400ตัว
โอ้
นี่คุณสุรวิทย์ตอนแรกเก็บแต่เหรียญชีโต๊ดครับเรียกมาไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้พี่ๆก็ได้มาเห็นแล้ว
คุณพีทคุณพีทบ้านเขามีเยอะมากเลยนะตามไปดูในเทปได้
คุณกะเพราไก่ไข่เยี่ยวม้าตอนแรกเริ่มจาก soft vinyl ราคา15 บาทตอนนี้ไม่รู้จะไปจบตรงไหนเป็นคาเมนไรเดอร์ GT ทุกผลิตภัณฑ์เฮ้ยอันนี้มาสุดจริงนะผมว่าผมก็ชอบนะแต่เขาชอบมากกว่าผมแน่นอน
<laughs>
อาจจะอ่านไม่ครบทุกคนนะขออภัยไว้ก่อนแต่เห็นรูปทุกคนกดไลค์ให้ทุกคน
ใครนะอยากมีของเล่นเป็นชิ้นแรกหรือให้มันเติมเต็มลายทั้งหมดแวะมาดูร้านเราได้มีทั้งลูกที่แบบ30 ปีมาแล้วอ่ะใหม่ๆเลยตรงนี้เลยแล้วก็มาตามหาเพื่อนๆกันได้นะครับไปเติมที่ชั้นของเราที่ร้าน JAB Studio Toy Shop ร้านนะครับอยู่แถวเหม่งจ๋ายนะครับ search ว่า JAB Studio Toy Shop ได้เลย
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ6โมงเย็นถึง5ทุ่ม
จะมีของอย่างนี้ให้ดูเยอะเลยขอบคุณมากๆนะที่มาร่วมสนุกกันนะครับ